สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันบ้างครับ ซึ่งล่าสุดครับที่จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ครับเพิ่มอีก สอง ราย ซึ่งมีการสอบสวนโรคนะครับเชื่อมโยงกับกลุ่มที่เดินทางไปสถานบันเทิงเดิมครับพร้อมเตรียมข้อมูลหลักฐานนะครับดำเนินคดีกลุ่มผู้ที่แจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียครับ ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ครับ นายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และดรทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก สอง รายครับ จากการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสนะครับ เชื่อมโยงกับร้านวอร์มอัพคาเฟ่ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ค่ะซึ่งรายแรกนะคะก็เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ อาศัยอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทำอาชีพพนักงานของรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายที่ ห้าสิบห้า และ ห้าสิบหก ได้รับเข้าการรักษาที่โรงพยาบาลสันทราย ถัดมาค่ะผู้ป่วยรายที่สองเป็นชายไทยอายุ สี่สิบสอง ปี บ้านอยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็มีประวัติการเดินทางไปร้านวอร์มอัพคาเฟ่นะคะในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาขณะนี้ค่ะได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นเพื่อระงับการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ภายในพื้นที่ โดยมีคำสั่งและประกาศของจังหวัดออกมาเพื่อควบคุมสถานสุ่มเสี่ยง ขณะเดียวกันนะครับก็มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จตามโซเชียลมีเดียจำนวนมาก ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าผิดตามกฎหมาย ซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้ให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ